ล่าสุดเห็นมีข่าวว่าเราจะฟ้องข่าวที่มีข่าวว่าเรานอนกับพี่ณเดชน์ที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
ฮะ
เออ
ฟ้อง
แบบเหมือนทำให้เราเสียหายอะไรอย่างงี้
โอ้ย หนูว่า หนูไม่ฟ้องค่ะ ก็มันก็อาจจะเป็นข่าวที่แบบค่อนข้างแบบ น่าเกลียดนิดนึง แต่ การที่เราอยู่ในวงการนี้เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่ามันจะต้องมีข่าวเสียหายๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหนูรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นถ้าพี่ณเดชน์รู้ว่าอะไรคืออะไร คือมันไม่มีอะไรอะค่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องฟ้องค่ะ
ข่าวนี้ค่อนข้างแรงทำให้เราเสียหายเหมือนกันเราเป็นผู้หญิงมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหมคะ
คือหนูอะไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริง
อ่า อืมอืมอืม
ก็หนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบซีเรียสขนาดนั้นค่ะ
พ่อแม่เข้าใจใช่ไหมคะ
แม่ไม่ชอบค่ะ แม่ก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
เสียหายเนาะผู้หญิง
เขาไม่ควร เอาอะไรแบบนี้มาพูดกัน เพราะว่ามันไม่มีความเป็นจริงเลย
แต่แม่ก็ไม่ได้ให้ฟ้องหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
แม่ไม่ได้ มันก็ต้องทำใจแหละค่ะว่ายังไงก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่แบบโดนข่าวแรงๆหรือว่าโดนข่าวที่แบบอาจจะไม่พอใจในคำถามอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ ไม่ถึงกับฟ้องหรอกค่ะ
ข่าวนี้แรงสุดไหมคะที่เคยเจอ
ค่ะ น่าจะใช่น่าจะค่ะ แต่หนูไม่ได้คิดอะไรไงคะหนูเลยแบบไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้น
พอมีข่าวแบบนี้จะทำให้เรามีความระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมอะ เวลาการที่ไปไหนกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่ได้ไปไหนกับพี่เขาอยู่แล้ว นอกจากแบบถ้าไปทำงานหรือว่าไปแบบไปกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ ๆ ซึ่ง
ของพี่เกด
แบบอยู่ตรงนี้มันก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วค่ะ แต่ยังไงเราประกันได้ว่ามันไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น
อยากจะบอกอะไรคนที่แบบเขาแบบกุเรื่องหรือปล่อยเรื่องนี้ไหมคะญาญ่า
หนูว่าน่าจะเป็นแบบ พี่อาจจะตาเบลอหรือว่า <laughs> เข้าใจผิดมากกว่าค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม
ก็ทุกคนก็อยู่ที่เดียวกันหมดอย่างที่เคยบอกอะค่ะ
อืม
มันก็เป็นโรงแรมเล็ก
ไม่ฟ้องแล้วแอบโกรธไหมคะ
ๆ คือตอนแรกๆอะหนูก็ไม่ได้โกรธนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบ ไม่ มันไม่มีอะไรจริง ๆ ค่ะ คือมันไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออเรียกว่าก็ไม่ติดใจแล้วเนาะ
หนูก็
แฟนคลับหลายคนว่าไงบ้างเขาให้กำลังใจ
แฟนคลับเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะมันเป็นค่อนข้างเรื่องที่sensitive นิดนึงค่ะ แต่ ส่วนตัวแล้วทั้งหนูกับพี่ณเดชน์ก็ไม่ ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่จริง
เออเราก็ชิลเนาะกับข่าว
<laughs> ตอนนี้ไม่ชิลแล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็ ก็ไม่ได้เอาไปแบบใส่ใจเยอะขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบความเป็นจริงเลย
อ่ะ
ญาญ่ามีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่ไม่หวังดีกับเราไหมอะ
หนูไม่มีอะไรจะพูดค่ะ เพราะว่าหนูเข้าใจว่ามันต้องมีคนที่ชอบเรา แล้วก็คนที่ไม่ชอบเราค่ะ
อ่ะล่าสุดถามมึงไหมบ้างล่าสุดที่มีข่าวเขาออกมาแก้ข่าวให้เราแทนเราเรื่องที่แฟนข่าวว่าเราล่าสุดลงรูปเพิ่มอีกแล้วที่บอกคนหรือจุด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 เหมือนแบบคนหรือนางฟ้าอะไรประมาณนี้เหมือนเดินหน้าจีบเราเออ
แก เหมือนออกมาปกป้อง
คือ
ฮะ
คือตอนที่เราถ่ายรูปกันนะคะหนูแบบว่าเอ้ยแป๊บนึงนะพี่ไมค์
อ่า เออ
ย่าต้องทำหน้าแบบเรียบร้อยก่อน <laughs> ใช่ค่ะก็เลยพยายามแบบ
อ่า <laughs> รูปล่าสุดใช่ไหม อืมเออ
นี่เราไปมาหนูจะขำเขาก็เลยแบบมองแบบ
เออ
ก็อาจจะแบบบรรยายภาพ
เออ อืมอืมอืมได้เห็นใช่ไหมคะที่เขาลงล่าสุด
ใช่เห็นนะคะเพราะหนูแบบทำหน้าเป็นนางฟ้าทำหน้าเป็นนางฟ้าทำหน้าเป็นนางฟ้าแล้วพี่เขาถ่ายไงค่ะ
อืมอืม
แล้วพี่เขามีท่าทีจีบเราบ้างไหม
เออ อืม
ไม่มีนะคะคือรู้จักกันค่อนข้างนานแล้วตั้งแต่แบบพี่เขาเข้าเรียนเขาก็ไม่ได้จีบ
อืม อืม อืมหรือว่าเขาจีบแบบเนียนๆหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ถือว่าสนิทกันไหมคะกับพี่ไมค์
ก็สนิทนะคะเพราะว่าแบบตอนที่ไปเรียนเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเข้าใจว่าเราแบบบางทีเราก็เหนื่อยแบบไม่อยากคุยกับใครบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นแบบคนในวงการด้วย
ช่วงนี้
FC NY หลายคนก็เหมือนจะแอบ anti พี่ไมค์นิดๆเลยว่าห่วงเรา
โอ้ยอย่าไปแอนตี้โอ้ยอย่าไป anti เขาเลยค่ะเขาก็แค่ทำหน้าที่ของเขาในการเป็นนักแสดงเหมือนกับหนูอะค่ะ
เออ ถ้าสมมุติเขาจีบเขามีหวังไหมคะ
หนูว่าเขาไม่จีบอะค่ะแล้วก็
เออ
มัน หนูว่าเราตั้งใจเรียนกันดีกว่า
เออแสดงว่าไม่มีหวังเนาะ
<laughs> ตอนนี้ยาย่าเจอใครมากที่สุดคะถ้าเป็นแบบเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างนี้
เออ อืม จะบ่อยที่สุด
เออ พี่ณเดชน์นี่ถือว่าเจอบ่อยไหมคะ
<laughs> พี่ปอมั้งคะ
ถ่ายละครเนาะ
ถ่ายละคร
อืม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 เอาเป็นว่าไมนี่หมดสิทธิ์คิดว่าจะมาเป็นแฟนเลยเนาะ
ดาวเรือง โอ้ยหนูว่าพี่เขาก็ไม่คิดจะจีบหนูด้วยละค่ะคือเขาบอกว่าย่า you แบบ you're so แบบผู้ชาย you แบบ so ติงตองอะไรแบบนี้
อืมอยู่โซติงตอง อ่ะจบมีอีกประเด็นหนึ่งได้ข่าวว่าณเดชน์มีอินสตาแกรมแต่ว่าไม่ใช้ชื่อตัวเองแล้วก็เหมือนแอบคุยกับเราเหมือนแฟนคลับไปเห็นพอรู้พอแฟนคลับรู้เขาก็เลยเปลี่ยนลบไปเหมือนแบบมีไอจีขึ้นมาแบบเงียบๆมาโดยที่ไม่บอกใคร เออ
อันนี้เราว่าไปถามพี่ณเดชน์ดีกว่าค่ะ
เอ
<laughs> แต่ส่วนตัวค่ะถ้าหนูต้องแบบไปอ่านคอมเมนต์ทุกอันหนูอ่านไม่ทัน
อ เออ เออ
ไม่ไหวเนาะเพราะมันเยอะ
แสดงว่าเออ เออแสดงว่าเราก็รู้ว่าเออพี่ณเดชน์เขาก็เล่นหรืออะไรยังไง
มันมีหลายคนค่ะที่เล่นเป็นพี่ณเดชน์
อืมแต่ส่วนตัวเขาอะค่ะเขาเล่นไหมคะ
อันต้องไปถามพี่ณเดชน์ค่ะ
เออ
อืมแต่เขาเคยมาบอกอะไรเราไหม เขาเคยมาบอกไหมว่าเขาเล่นหรือไม่เล่นอะไรยังไง
เออ เออเหมือนแบบเล่นเป็นใช้ชื่อคนอื่นแล้วก็เหมือนได้ follow คุยกับเราเออได้คุย
มาส่องเราอะไรอย่างงี้
เอ้ยมาส่องหนู
คอมเมนต์กันไปกันมาเออ
คือเราก็แชร์รูปกันอยู่แล้วในกลุ่มอะค่ะไม่ต้องใช้
เออเออ
Instagram ก็แบบสามารถแบบคอมเมนต์รูปกันได้อยู่แล้ว
เออ อืมเอาเป็นว่าเขาเล่นไม่เล่นให้ไปถามเขาเองใช่ไหม
ใช่
อืม